นักเรียนทุกคนนะครับมารีวิวการเตรียมตัวสอบภาคขอท้องถิ่น 68 กันต่อนะครับ วันนี้ครูมารีวิวตำแหน่งนักวิชาการพัสดุนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆ ครูก็พยายามรีวิวเรื่อยๆครับนักเรียนย้อนไปดูแล้วกันเนาะครูรีวิวไปหลายตำแหน่งแล้ว มาในคลิปนี้จะมารีวิวตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ ซึ่งการเตรียมตัวของตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ ถือว่าเตรียมตัวค่อนข้าง ชัดเจนเนาะครูเรียกคำนี้แล้วกันชัดเจน เพราะว่าประกาศบอกมาชัดเจนว่าออกอะไรบ้าง และไม่ซับซ้อนเลย หากนักเรียนเตรียมตัวตามที่ครูสอนนักเรียนจะทำข้อสอบตำแหน่งนี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อนักเรียนเตรียมตัวภาคขอได้อย่างตรงประเด็นการทำคะแนนได้ดี เพื่อบรรจุลำดับต้นๆก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น นักเรียนต้องทราบเนาะปีนี้ปี 68 การคิดคะแนนบรรจุคิดขอกับคอเนาะส่วนภาคกอเอาแค่ผ่าน เพราะว่าภาคกอมันเก็บไว้ได้ แต่ภาคขอนักเรียนจะต้องทำให้ได้เยอะเพื่อบรรจุนะครับการจะได้คะแนนเยอะหรือไม่เยอะขึ้นกับขอและคอบวกกัน ถ้าขอและคอได้มากเราจะอยู่ลำดับบนๆเราอยู่ลำดับบนๆเราก็ได้เรียกบรรจุเร็วโอเคนะครูอธิบายประมาณนี้ ดังนั้นนักเรียนเตรียมตัวตามที่ครูบอกนักเรียนจะทำได้ตามเป้าหมายครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง 1. นักเรียนจะต้องทราบว่าเนื้อหามันออกอะไรบ้าง เนื้อหา ตรงนี้ประกาศบอกชัดเจนครับ ประกาศบอก นักเรียนอย่าคิดเอาเอง อย่าไปฟังคนอื่นว่าออกอะไรบ้างให้นักเรียนยึดตามประกาศ แล้วนักเรียนก็ย้อนถามว่าทำไมฟังครูได้ ก็ครูยึดตามประกาศไง เมื่อครูพูดไปตามประกาศเอาหลักฐานมากางให้นักเรียนดู ดังนั้นคำพูดของครูเชื่อถือได้ ครูไม่เคยมโนว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ครูไม่เคยจินตนาการว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ครูยึดเอาประกาศโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนดูประกาศก็จะเตรียมตัวได้อย่างถูกต้อง ข้อ 2 เมื่อนักเรียนรู้ว่าประกาศออกสอบในขอบเขตไหนบ้าง นักเรียนก็จะหาไฟล์แบบฟรีๆได้จาก Google แบบง่ายๆเลย ซึ่งเดี๋ยวครูสอนเลยหน้าจอเนี้ยว่านักเรียนหาไฟล์ยังไง ต้องพิมพ์ยังไงบ้างใน Google โอเคนะครับ ต่อมานักเรียนหลายๆคนก็ถามครูว่าครูอยากให้แนะนำหนังสือด้วย แน่นอนครับ ครูมาแนะนำหนังสือด้วยเนาะ แนะนำหนังสือที่ราคาหนังสือดีมีคุณภาพและราคาถูกไม่แพงจนโอเวอร์ และน่าเชื่อถือ โอเคนะ ครูจะพยายามแนะนำทั้ง3ส่วนให้ทุกคนตั้งใจฟังแล้วกันเนาะแต่ส่วนที่1ที่2นักเรียนต้องทราบว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้านักเรียนอ่านประกาศแล้วโหลด Google ตามประกาศ นักเรียนจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ส่วนนักเรียนจะซื้อหนังสือหมายเลข3หรือไม่สุดแล้วแต่นักเรียน เพราะว่าจงจำไว้ว่าหนังสือเป็นเพียงแค่สื่อเสริม ถูกปะแต่สื่อหลักคือ1กับ2ครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยเวลานักเรียนเห็นข้อสอบไม่ต้องตกใจ นั่นไม่ใช่ข้อสอบที่จะออกจริงๆนั่นคือแนวข้อสอบที่อาจารย์ผู้เขียนเขาเขียนขึ้น ซึ่งโอกาสที่จะตรงกับคณะกรรมการมันยากอยู่แล้วล่ะ ถ้าตรงกันก็คงผ่านกันหมดแล้วใช่ปะแต่นักเรียนสามารถเอาไว้ฝึกทำได้แต่อย่าท่องข้อสอบสิ่งที่นักเรียนจะต้องเน้นคือเนื้อหาเน้นเนื้อหาให้ตามประกาศแล้วนักเรียนจะสอบได้ส่วนข้อสอบที่อยู่ในหนังสือให้นักเรียนนึกว่าเป็นการฝึกทำทบทวนเฉยๆครูพูดงี้เคลียร์นะไม่ใช่ท่องข้อสอบในหนังสือไปสอบมันจะตรงได้ไงกรรมการคนสอบคนละคนกัน กรรมการที่ออกข้อสอบกับอาจารย์ที่เขียนหนังสือคนละคนกันมันจะตรงกันไม่ง่ายครับนักเรียนโอเคนะ ดังนั้นพยายามอ่านหนังสือให้ครอบคลุมนักเรียนจะทำได้เน้นเนื้อหาส่วนแบบฝึกหัดเอาไว้ทำเพื่อฝึกฝนทบทวนเฉยๆนะครับ อ่ะมาดูกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าประกาศบอกว่าอะไรบ้างสิ่งแรกนักเรียนสมัครเว็บไหนนะครับ นี่อันนี้คือเว็บไซต์ที่นักเรียนสมัครสอบใช่ไหม ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเว็บไซต์สมัครสอบพิมพ์ใน Google ก็ได้สมัครสอบท้องถิ่นก็จะพามาในเว็บไซต์เนาะให้นักเรียนปกตินักเรียนกดสมัครสอบใช่ไหมคราวนี้นักเรียนกดหน้าแรกกดตรงนี้ กดตรงนี้นะกด แล้วนักเรียนดูตรงประชาสัมพันธ์ตรงนี้ทันครูใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนกดตรงนี้นี่กดตรงนี้นี่กด แล้วนักเรียนมองไล่ลงมาเห็นป่ะครูสอนง่ายมากไล่ลงมาเรื่อยๆนักเรียนจะพบว่าหลักสูตรและวิธีการสอบนี่คือข้อสอบครับที่เขาบอก แล้วก็ลักษณะงานที่ปฏิบัติข้อสอบครับข้อสอบมีอยู่2ที่นะหลายๆคนไปโดนหลอกครับเข้าใจผิดเนาะถูกทำให้สับสนข้อสอบมีอยู่2ตำแหน่งสมมุตินักเรียนสมัครตำแหน่งนักวิชาการพัสดุใช่ไหมนักวิชาการก็เป็นตำแหน่งวิชาการสิ่งแรกที่นักเรียนต้องกดคือตรงนี้ นี่นักเรียนกดตรงนี้ เป็นครั้งที่1เพื่อดูข้อสอบโอเคปะแล้วนักเรียนกดตรงนี้เป็นครั้งที่2เพื่อดูลักษณะงานที่ปฏิบัติซึ่งทั้ง1และ2ออกสอบครับ ครูสอนชัดเจนนะ ตรงนี้เคลียร์นะครับ เรามาเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเรามาเริ่มจากการกด1ก่อนแล้วกันนะกด1นักเรียนมาเริ่มจากการกด1กด1เพื่อดูตรงนี้ เห็นปะ ภาคขอตำแหน่งประเภทวิชาการก็คือนักวิชาการนะเนาะ แล้วนักเรียนจะเจอหน้าจอนี้เลื่อนมานักเรียนจะพบตำแหน่งที่10ครับ นักวิชาการพัสดุอยู่ในตำแหน่งที่10เห็นไหม ประกาศจะบอกชัดเจนเนี่ยประกาศ ให้นักเรียนมองครับหลายๆคนจะชอบถูกหลอกว่าจะต้องอัปเดตกฎหมายตลอดเวลานักเรียนมองครับ กฎหมายมีแค่พศใช่ไหม กฎหมายมีแค่พศใช่ไหม กฎหมายมีแค่พศและก็พศ แสดงว่า กฎหมายนี้ ไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเป็นกฎหมายตัวเดิมครูสอนงี้เข้าใจใช่ไหมครับเป็นกฎหมายตัวเดิม นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องหาตัวอัปเดตเพราะกฎหมายบอกว่าออกตัวเดิม เข้าใจครูสอนใช่ไหมดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยนักเรียนแค่เข้าไปใน Google พิมพ์ Google จากนั้นนักเรียนพิมพ์หมายเลขหนึ่งเช่นพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศ 2542 และนักเรียนเติมคำว่า PDF เข้าไปด้านหลัง นักเรียนจะได้ไฟล์กด Enter ได้ไฟล์มาโหลดอันนั้นแหละอ่านได้เลย เพราะว่าไม่มีแก้ไขเพิ่มเติมเป็นกฎหมายเดิมต่อมา2ใช่ไหมนักเรียนก็พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศ 2560 นักเรียนก็ PDF ครับ Enter ก็จะออกมาตามครูทันใช่ไหมต่อมา3ครับ พระราชบัญญัติข้อ 3 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศ 2560 พิมพ์ตามนี้นะแล้วก็ PDF หมายเลข2คือพระราชบัญญัติหมายเลข3คือระเบียบนักเรียนพิมพ์ตามที่เขาบอกเนี่ยไม่ต้องคิดเองต่อมาข้อ 4 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ 2543 และนักเรียนตามด้วย PDF เห็นปะ ไม่ต้องพิมพ์กฤษฎีกาอะไรเท่านั้นเพราะกฎหมายที่ออกสอบ ในตำแหน่งนี้เป็นตัวเดิมโอเคนะครับ ไม่มีแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนแค่พิมพ์ชื่อกฎหมายและระเบียบที่เขาบอกลงใน Google แล้วตามหลังด้วย PDF เพื่อจะเอาไฟล์ PDF ไงครับแล้วก็ Enter เพราะถ้าเป็นไฟล์ Document มันจะเลื่อนเข้าใจครูพูดปะเสร็จแล้วนะแสดงว่าณตอนนี้นักเรียนได้ กฎหมาย2ตัวระเบียบ2ตัวครบแล้ว ต่อมา หมายเลข5เป็นความรู้ทั่วไป นักเรียน search ใน Google ตามนี้เลยความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบและการดูแลจัดซื้อจัดจ้างแบบต่างๆแค่นี้ แล้วพิมพ์ PDF ลงไป Enter นักเรียนก็จะได้เนื้อหามันอาจจะเป็นเนื้อหาของมหาลัยหรือเนื้อหาที่อาจารย์หลายๆท่านสอนเขาฝากไฟล์ไว้เราไปเอาได้ฟรีโอเคนะ ต่อไปหมายเลข6หมายเลข6หลายๆคนเข้าใจผิดบอกจะไปเอาที่ Google ผิด นี่ใครเรียนกับครูจะได้ข้อมูลที่แท้จริงเนาะผิด อันนี้เป็นลักษณะงานที่ปฏิบัติครับ เขาให้มา นักเรียนจะต้องไปเอาไฟล์ที่เขาให้มาอ่านใช่ไหมครับย้อนไป จำที่ครูสอนกด2ได้ไหมกด2ตรงนี้ นักเรียนกด2ตรงนี้เห็นปะนักเรียนจะได้ลักษณะงานที่ปฏิบัติของประเภทวิชาการโอเคปะนักเรียนลองกด2ปุ๊บก็จะพามาหน้าจอนี้ครับเห็นเปล่า ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุเนี่ยตรงนี้นักเรียนอ่านครับนี่คือลักษณะงานที่ปฏิบัติมันคืออยู่ในหัวข้ออะไรหัวข้อที่6อ่ะ นี่คุณหัวข้อที่6นักเรียนอ่านมีหน้าเดียวครับหน้า18นักเรียนอ่านจบก็ได้หัวข้อที่6แล้วไม่ใช่ไป search Google เขาก็จะบอกว่านักเรียนทำหน้าที่อะไรครูเขียนชัดเจนปะอ่ะต่อมา ใครอยากเรียนรู้ครูเคยสอนไปดูเล่นๆได้นะเรียนวิธีหาไฟล์สอบราชการแบบฟรีๆด้วยเทคนิค PDF ครูพูดสั้นๆครับนักเรียนหลายๆคนเคยเรียนอยู่แล้วกับครู PDF โอเคปะนักเรียนเขียนตัวพิมพ์เล็กก็ได้เหมือนกัน PDF นะครับไปเรียนก็ได้เนาะเดี๋ยวครูแปะ ลิงก์เรียนไว้ใต้คอมเมนต์ หรือนักเรียนไม่เรียนครูก็ไม่ว่าทำตามครูครับที่ครูสอนไว้นี่ ครูไม่จำเป็นต้องโหลดให้นักเรียนครูอยากให้นักเรียนโหลดเองมันง่ายการโหลดเองจะทำให้เวลานักเรียนไปสอบตำแหน่งอื่นๆนักเรียนสามารถโหลดได้ด้วยตัวเองเพราะครูคงไม่สามารถตามนักเรียนไปได้ทุกๆตำแหน่งใช่ไหมนักเรียนในกลุ่มเรามีเป็นแสนนี่ครูพูดจริงนะใน YouTube เราก็มีเป็นแสนเห็นไหมครับในเพจครู มี หลายหมื่นแล้วในกลุ่มครูในไลน์มีหลายพันอีกครับเนี่ยมันเต็มไปหมดแล้วดังนั้นครูจะสอนนักเรียนถึงวิธีการนักเรียนก็แค่ไปทำตามครูง่ายๆเลย Google เคลียร์นะ ต่อมาแนะนำหนังสือครับนักเรียนอยากให้ครูแนะนำหนังสือตัวนี้ครับ นักเรียนจะ สอบตำแหน่งพัสดุใช่ไหมแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้มีความน่าเชื่อถือตรงไหนบ้างผู้แต่งครับ ครูย้ำเสมอหนังสือที่ดีต้องมีตัวตนครับ ไม่ใช่หนังสือผีหนังสือผีแปลว่าชื่อผู้แต่งยังไม่มีเลยไปก๊อปวาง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 ไปแปะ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 เอามาให้นักเรียนอ่านข้อมูลอาจจะผิดทั้งหมดเกิดก็ได้เพราะว่าผู้เขียนไม่ได้มีความรู้จริงๆถูกปะดังนั้นหนังสือต้องปรากฏตัวตนของผู้แต่งผู้แต่งจะเป็นการยืนยันว่าคนนี้เป็นคนเขียนถ้าผิดถูกอย่างไรเราก็ได้รู้ว่าคนนี้เป็นผู้เขียนเราสามารถคอมเมนต์ หรือส่งไปบอกสำนักพิมพ์ได้ว่าเขียนผิดนี่เรื่องจริงแต่ถ้าเป็นหนังสือผีนักเรียนไม่รู้ว่าใครผิดหรอก ไม่รู้ว่าใครเขียนผิดด้วยแล้วก็ฟ้องร้องหรือว่าบ่นใครไม่ได้เลย แต่อาจารย์ที่เขาลงชื่อในการเขียนหนังสือเขาย่อมตรวจทางหนังสือให้มีคุณภาพเพราะว่าเขาก็กลัวโดนว่าเช่นกันถูกปะดังนั้นอาจารย์เขาไม่เอาชื่อเขามาเสียหรอกดังนั้นไว้ใจได้หนังสือที่มีชื่อผู้แต่งใช่ปะ หนังสือที่มีสำนักพิมพ์นี่สำนักพิมพ์ตรงนี้เห็นปะ เช่นสำนักพิมพ์ติ๊งมิยอนอะไรครับเป็นสำนักพิมพ์ใหญ่ที่ผลิตหนังสือ ทั้งในระดับประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมถึงสอบกพ.ด้วยนั่นก็ดูได้ครับเนี่ยสำนักพิมพ์ เมื่อมีสำนักพิมพ์เขาจะมีกลุ่มของการพิสูจน์อักษรตรวจทานบรรณาธิการใช่ป่ะมันก็จะทำให้ข้อมูลหนังสือถูกต้องมากยิ่งขึ้นดีกว่าการตัดแปะแน่นอนต่อมาเลข ISBN เลข ISBN แปลว่าเลข ของสำนักหอสมุดแห่งชาติการจะขอเลข ISBN จะต้องส่งชื่อผู้แต่งส่งประวัติส่งหนังสือตัวอย่างหนังสือถูกไหมครับดังนั้นเป็นการการันตีว่าหนังสือนี้มีคุณภาพระดับหนึ่งเลยถูกไหมการจะขายใน C1 การจะขายในนายอินการจะขายในศูนย์หนังสือจุฬามันจะต้องทำตามที่ครูบอกครับเพราะครูก็เคยทำ ส่งชื่อส่งประวัติส่วนตัวส่ง หนังสือถูกไหมครับตัวอย่างหนังสือเพื่อหนังสือที่มีคุณภาพพอเขาจึงรับเป็นตัวแทนจำหน่ายจัดจำหน่ายอะไรประมาณนี้ เห็นภาพไหมครับและแน่นอนครับหนังสือที่ดีไม่จำเป็นต้องแพงครับไม่แพงเกินเหตุราคาเหมาะสมก็เล่มนี้ครับไม่แพงเลย ถูกไหมครับนักเรียนก็ต้องเลือกให้ดีทุกๆอย่างมีตามเงื่อนไขที่ครูบอกเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ดีแน่นอนโอเคนะนักเรียนก็ไปหาซื้อได้ใครหาไม่เจอครูแปะผลิตภัณฑ์นักเรียนเห็นช่อง YouTube ของครูใช่ไหมครับ เวลานักเรียนฟัง YouTube ของครูมันจะขึ้นผลิตภัณฑ์นักเรียนลองกดได้ครับลิงก์ของหนังสือเล่มนี้จะอยู่ที่นั่นเนาะโอเคนะครับส่วนใครจะซื้อช่องทางอื่นครูก็ไม่ได้ว่าแต่ครูก็แปะลิงก์ไว้ให้นักเรียนสามารถเอาลิงก์จากครูได้รีบๆซื้อนะครูพูดตรงๆมันจะหมดเร็วมากโอเคนะครับ หลังจากครูรีวิวไปก็คงหมดนั่นแหละครับแต่ว่า ก็เล่มนี้แหละนะดีสุดแต่ถ้าใครซื้อไม่ทันก็โหลดด้วยตัวเองได้ครับเราโหลดมาอ่านตามที่ครูสอนนะ อ่ะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนักเรียนสังเกตหนังสือเล่มนี้มีทั้งตำแหน่งนักวิชาการแล้วก็เจ้าพนักงาน ดังนั้นเขาเขียนครอบคลุม แต่เวลานักเรียนอ่านฟังครูนะ นักเรียนอ่านเฉพาะพรบของตัวเองนะ อ่านเฉพาะพรบตัวเอง นักเรียนบอกแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าพรบตัวเอง สมมตินักเรียนเป็นตำแหน่งนักวิชาการ นักเรียนก็อ่านพรบแค่นี้ใช่ปะ มี2พรบ2ระเบียบแค่นั้นเอง แล้วก็ความรู้ของ การจัดซื้อจัดจ้างแค่นั้นถูกปะส่วนหมายเลข6เอาจากที่เขาแจกมาให้ ครูพูดชัดเจนนะ ดังนั้นนักเรียนเลือกอ่านเฉพาะพรบของตัวเองที่เกี่ยวกับตัวเองถูกปะเพราะในหนังสือเล่มนี้เขียนทั้ง2ตำแหน่ง แต่ถ้ายังมีเวลาว่างจะอ่าน2ตำแหน่งก็ไม่ว่ากัน <laughs> แต่ครูแนะนำแค่ตำแหน่งเดียวก็พออ่านพรบตัวเองนะก็ทำแบบผ่านพรบตัวเองหนังสือเล่มนี้ถือว่าดีมาก ส่วนใครสอบตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุก็ใช้เล่มนี้เหมือนกัน แต่เจ้าพนักงานพัสดุก็จะมีพรบเพิ่มเติมเดี๋ยวใครสอบเจ้าพนักงานเดี๋ยวครูมาแนะนำครับไว้ติดตามในคลิปต่อไปเนาะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาครูลงคลิปใหม่ๆนักเรียนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปที่เป็นประโยชน์เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ